รถนะคะเรียกว่าคุรุมะ ถนนนะคะเรียกว่าโดโร โดโร ไฟเขียวไฟแดงนะคะเรียกว่าชิงโกะ ชิงโกะนะคะ ทางม้าลาย ทางม้าลายเรียกว่า เรียกว่าโอดานโฮโด ร้านสะดวกซื้อเรียกว่าโคมินิ โคมินิ ร้านซักผ้าเรียกว่าคอยโดรี คอยโดรี เราไปดูข้างในค่ะ เครื่องซักผ้าเรียกว่าเซนตากิ เซนตากิ สี่แยกเรียกว่าโกซาเทน Bye bye, see you next time. I think you guys gonna learn and enjoy this video. Please uh, follow me and subscribe. Thank you so much. กดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน Bye bye.